เรามาต่อกันที่หัวข้อที่ สาม นะครับ คือการใช้งาน Google Meet ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ในที่นี้อาจารย์ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะเชื่อว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องมีมือถืออยู่ทุกคนแน่นอนนะครับนะโดยเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Google Meet ผ่าน Store ในมือถือของนักศึกษาเองได้เลยนะครับ ถ้าใช้ Android นะครับก็จะผ่าน Play Store ครับ ถ้าใช้บน iOS ก็จะเป็นบน App Store ครับ เริ่มเลยนะครับ แล้วก็ search คำว่า Meet ครับ ผลการค้นหาของแต่ละเครื่องนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของอาจารย์เนี่ยพบว่าเจอ Google Meet อยู่อันดับที่ สาม นะครับ ไล่มาจากข้างบนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ติดตั้งได้เลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาได้เลย ก็จะพบกับหน้า Welcome ก่อนนะครับ หน้าแรกนะ แล้วก็มี policy ในการใช้งานให้อ่านนะครับ ถ้าเราไม่อยากอ่านก็กด continue ได้เลยนะครับ อนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะครับ ก็ allow ได้เลยครับ อนุญาตเข้าถึงไมค์นะครับ allow เช่นกัน ก่อนเข้าใช้งานหน้าหลักของ Google Meet นะครับ เราก็จะต้องเลือกก่อนว่าเราจะใช้ Account ไหนเข้าไปใช้งานนะครับ ในที่นี้เนี่ยถ้านักศึกษาดาวน์โหลดเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะต้อง add account ก่อนนะครับ แต่อาจารย์เนี่ยแอบ add account ของนักศึกษาเอาไว้แล้วนะครับนะที่ยืมจากรุ่นพี่มาก็คือ หกศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง at mutacth dot com นะครับ ก็คือ account แรกเลยนะแต่ถ้าเรายังไม่มีก็กด add ข้างล่างครับ แล้วก็ใส่อีเมลครับ ก็คืออีเมลของมหาวิทยาลัย หกสาม แล้วก็ตามด้วยรหัส แปด หลัก แล้วก็ at mutacth dot com นะครับ เสร็จแล้วกด next ก็จะให้ใส่รหัสนะครับ พอใส่แล้วถ้ารหัสถูกต้องก็จะกลับมาที่หน้าเดิมครับ แล้วก็จะมี Account ของเราโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับนะเมื่อใส่เสร็จแล้วกดที่ Account เราเลยนะครับ เข้าไปครับก็จะเข้ามาสู่หน้า Google Meet นะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ซ้ายบนนะครับลำโพงอยู่ขวาบน แล้วก็ New Meeting ครับ อยู่ซ้ายล่างก็คือการสร้างห้องประชุมเป็นของตัวเองอ่าแล้วก็ขวาล่าง Meeting Code ก็คือการเข้าร่วมห้องประชุมของคนอื่นนะครับ หรือเราจะปิดไมค์แบบนี้ก็ได้ครับ ปิดกล้องนี้แล้วแต่สะดวกนะครับนะในนี้อาจารย์ลองเปิดไว้ก่อนนะครับทีนี้เราจะเริ่มจากการอ่ะดูนี้นะครับ ถ้าเรามีหลาย Account นะครับ เราสามารถสลับนะโดยการที่กด Account ตรงนี้ของอาจารย์มี สาม Account นะครับเนี่ยสาม Account แบบนี้ครับ เราก็เลือกกดได้เลยอ่ะอาจารย์ใช้ Account ตัวเองอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะ Active อยู่อย่างนี้ครับ เปลี่ยนไปใช้ Account เดิมนะครับ เนี่ยครับก็จะ Active อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือการสลับ Account นะครับ ส่วนใหญ่แอปพลิเคชันของ Google เนี่ยจะสลับอยู่มุมบนซ้ายอย่างนี้หมดเลยนะครับ Google Classroom ก็จะเป็นแบบนี้ Google Drive ก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันนะครับนะ ทีนี้ครับเริ่มจากการ Join Meeting ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือขวาล่าง Meeting Code โค้ดที่อาจารย์สร้างรอไว้เนี่ยก็คือ เอ็ม ยู ที หกสิบสาม นะครับสามนะครับ เราก็เอารหัสนี้มาจากอาจารย์ หรือว่าเอามาจากเพื่อน หรือว่าเอามาจากเจ้าของห้องนะครับ แล้วเราก็จอยไปได้เลย นี่ครับ นี่นะครับก็จะเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นห้องของอาจารย์ศิลปกรนะครับ ก็ที่สร้างรอไว้ เข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับปิดไมค์ปิดกล้องได้เหมือนเดิมนะครับนะ แล้วแต่เรานะครับ เราจะเปิดหรือปิดก็ได้ แต่เวลา present ก็อย่าลืมเปิดนะครับ แล้วทำอะไรได้อีกครับ แชทได้นะครับ ห้องแชทนะเขาจะเห็นทุกคนเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาจารย์เจ้าของห้องอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆนักเรียนนักศึกษาคนอื่นเนี่ยที่อยู่ในห้องเรียนกับเราหรือห้องประชุมกับเราก็จะเห็นข้อความของเรา แล้วเราก็จะเห็นข้อความของคนอื่นด้วยนะครับ ถ้ามีคนพิมพ์มานะครับ อันนี้ก็ปกติทุกคนน่าจะคุ้นคุ้นเคยนะครับ ก็จะเหมือน อของ YouTube นะครับแชทแล้วก็เป็นเหมือน Facebook Live นะครับคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ทำอะไรดีครับ อันนี้คือรหัสครับ เราอยากจะแชร์รหัสนี้ให้เพื่อนก็ได้นะครับนี่ กดแชร์เมื่อกี้นะครับ กดแชร์ ก็จะมีว่าเราจะเราจะแชร์ห้องนี้ไปให้ใครนะครับ บางทีเพื่อนไม่รู้รหัสนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็แชร์อย่างนี้ไป นะในกรณีที่เพื่อนแชร์มาต่อเราอย่างเงี้ยเราก็แชร์แชร์ต่อไปเรื่อยๆ หรือเราจะบอกรหัสข้างบนนี้ก็ได้ครับ เอ็ม ยู ที หกสิบสาม ก็ใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับ ทีนี้ทำอะไรได้อีกครับเราสมมติเราตอนเนี้ยเราก็ นั่งนั่งเรียนอยู่ ในกรณีที่อาจารย์เขา present สไลด์ขึ้นมาแล้วมันจะมีผลเป็นยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นี่นะครับอาจารย์ก็ทดลองเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ เราก็สามารถเรียนออนไลน์ในห้องประชุม Google Meet ได้เลยนะครับเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะ อาจารย์เขาก็จะพูดไปนะครับ สอนไปเรื่อยๆนะครับนะอย่างนี้เราก็จะเห็นเหมือนตอนที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนปกติเลยนะครับอ่าโอเค อ่าเมื่อสอนเสร็จแล้วอาจารย์เขาอาจจะปิดสไลด์ได้นะครับ สไลด์มันก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติที่เราเห็นชื่อ Account ของอาจารย์เจ้าของห้องนะครับ แล้วทำอะไรได้อีกนะครับ เรามาดูเมนูกันนะครับ ข้างล่างหมดแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ข้างบนครับ เป็นการควบคุมเรื่องเสียงนะครับ เราจะใช้เป็นแบบโทรหรือว่าปิดเสียงก็ได้นะครับ ถ้าไม่ทำอะไรก็กดไปนะครับ ซี ซี นี่คงไม่ได้ใช้นะครับนะ Turn on caption ไม่ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้ใช้ข้ามไปนะครับ มาที่จุด สาม จุดข้างบนนี้นะครับนะ ทำอะไรได้อีกนะครับ Switch Camera ก็คือสลับกล้องหน้าหลังนะครับ Turn on caption เมื่อกี้นี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ที่เหลือก็ปกติน่าจะรู้กันหมดครับ อีกอันนึงก็คือ Present Screen ครับ ถ้าในเวอร์ชั่นของเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย เราก็จะ นำเสนอได้ได้หลายแบบใช่ไหมครับนำเสนอแบบ ทั้งหน้าจอ หรือว่าเฉพาะโปรแกรมหรือว่านำเสนอ Google Tab อ่า ก็จะได้ สาม แบบ แต่ถ้าในมือถือนะครับ ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราทำได้แบบเดียวคือ Present หน้าจอทั้งหมดของเราขึ้นไปอ่ะในกรณีที่อ่ะสมมติเราจะ Present นะครับอ่ะ Present หน้าจอเราขึ้นไปนะครับ ปึ้ม นี่ครับ ในห้องก็จะเห็นหน้าจอของเราแบบนี้แล้วนะครับ ทุกคนในห้องเนี่ยจะเห็นหน้าจอของเราแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สไลด์ไปเรื่อยเราอยากจะนำเสนออะไรในวันนะครับ ในวันนั้นนะครับ เช่นอ่ะ เราจะ เสนอว่า wallet นะครับ True Wallet ใช้ยังไงนะครับ ขั้นแรกเข้ามาก็จะ สแกนนิ้วก่อนหรือใส่รหัสนะครับ ก็จะมีแบบนี้เราก็นำเสนอไปนะครับนะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับนะอาจารย์ไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูนะครับเนี่ย สมมติเราเป็นการรีวิวโปรแกรมในวิชาเรียนนะครับ เราก็รีวิวไปเรื่อยพอรีวิวเสร็จแล้วเราก็ปิด นะครับ ปิดเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ Google Meet ของเรานะครับ แล้วเราก็กด Stop Presentation นะครับ ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ ก็คือ พอเรา Present Screen ของเราออกไปแล้วเนี่ย เราจะเปิด PowerPoint บนมือถือก็ได้ หรือว่าเปิด พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ มันก็จะ คล้ายๆกับบน พี ซี เครื่องใหญ่นะครับนะ แต่อาจจะรองรับการแสดงผลที่ ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่มือถือแล้วแต่ซอฟต์แวร์ที่เรานำมาใช้นะครับ ทีนี้ก็น่าจะหมดเกี่ยวกับการ การใช้บนเวอร์ชั่นมือถือนะครับนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้นะครับบนนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่มี ปุ่ม Record นะครับ นะถ้าเราใช้บนโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะ Record ไม่ได้นะครับอันนี้จะต้อง เป็นข้อหนึ่งที่ ต้องจำไว้นะครับว่าเรา Record ไม่ได้นะครับถ้าเราใช้บน พี ซี เนี่ยเราจะ Record ได้ นะครับ Record ของเราเองนะครับนะแต่ว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ Record เก็บไว้ให้เราอยู่แล้วแล้วก็เอามาใส่ใน Classroom ไว้ให้เราดูย้อนหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ค่อนข้าง รอบคอบอาจารย์ก็จะ อัดไว้ดูเองด้วยนะครับนะ เพื่อที่จะ สมมติอาจารย์แบบว่าเอามาลงให้ช้าอย่างเงี้ยเราไม่อยากรอเราก็อัดไว้เองนะครับแต่ถ้าอัดเนี่ยก็จะต้องไปใช้บนเบราว์เซอร์นะครับบน พี ซี ธรรมดานะครับ พอเราเรียนเสร็จแล้วเราก็กด วางสายเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ถาม rate ไปอ่ะของใช้ฟรีก็ให้เข้าไปนะครับห้าดาวอ่ะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับมาที่หน้าหลักของ Google Meet นะครับนะ อ่ะแล้วก็ปิดไมค์ปิดจอปิดกล้องได้เหมือนเดิมนะครับ นะหรือถ้าเราออกมาแล้วเนี่ยเราเผลอกดออกมา เราทั้งที่เรายังเรียนไม่เสร็จหรือยังประชุมไม่เสร็จเนี่ยเราสามารถ rejoin ได้นะครับ rejoin อ่าเราก็ rejoin เข้าไป ถ้าเรายังไม่ปิดห้องนะครับเราก็จะเข้าได้เหมือนเดิม นะ วางปิดนะครับ ทีนี้ Present ครับลองกดปุ่ม Present ซิมีให้มีปุ่ม Present ให้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นการ share screen ของเรากลับไปเหมือนเดิม นี่ครับ ก็จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกับตอนที่เรากดตรงนี้เลยนะครับกดปุ่มสามปุ่มตรงนี้แล้วก็ Present Screen ออกไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับทีนี้อาจารย์ก็ stop นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนเปิดนะครับตอนเปิด Your Screen Present เนี่ยอย่าลืมเปิดไมค์ด้วยนะครับเปิดไมค์เปิดกล้อง กดวางนะครับ ทีนี้ครับเราเข้าห้องประชุมของคนอื่นเรียบร้อยแล้วใช้หมดทุกฟังก์ชันแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่ New Meeting ครับเราสร้างขึ้นมาเอง อ่านี่นะครับพอเราสร้างมาเสร็จแล้วเนี่ยห้องประชุมของเราเองเนี่ยมันก็จะมี หน้าต่างแชร์แบบนี้มาให้นะครับเราก็กดแชร์ไปให้เพื่อนเลย นะครับ นะจะแชร์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Messenger ผ่านอะไรก็ได้นะผ่าน Classroom ได้หมดเลยผ่าน Discord นะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ก็จะมีข้อความนี้ไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะเข้ามาได้นะครับ ข้อสังเกตนะครับถ้าเราสร้างห้องบน บน โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราจะตั้งชื่อห้องไม่ได้นะครับเราจะใช้วิธีการแชร์อย่างเดียว ก็ปิดไปนะครับ คนเข้ามาก็จะเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับเราไปเข้าห้องคนอื่นเขานะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลยนะครับ ก็จะมี list ของการสร้างห้องประชุมเอาไว้นะครับ แล้วก็ rejoin หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ไหนกลับมาดูซินะ Account นะครับ อย่าลืมนะครับ การสลับ Account อยู่บนซ้ายบนตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดนะครับ ซ้ายบนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ จะสลับ กี่ Account ก็ได้นะ แต่อย่าลืมนะครับ ข้อควรระวังคือ การประชุมของเราเนี่ยมันอยู่ในภายในมหาวิทยาลัยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ Account ที่เป็นรหัสนักศึกษา แล้วก็ลงท้ายด้วย at mutacth dot com นะครับ ถึงจะไม่ต้องรอการกด admit หรือว่าการกดอนุมัติให้เข้าห้องนะครับ เพราะว่า อาจารย์ผู้สอนหรือเจ้าของห้องเนี่ยจะได้ยินเสียงเตือนเฉพาะ ห้า คนแรกเท่านั้นที่จะเข้ามาในห้อง ต่อไปเนี่ยมันจะไม่เตือนแล้ว คนที่ หก ขึ้นไปจะไม่เตือนนะครับ แล้วพออาจารย์เขาสอน present สไลด์ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะไม่ได้มาดูหน้าจอตรงนี้ เขาจะอยู่ที่หน้าจอของสไลด์หรือว่า PowerPoint นะครับ ก็จะทำให้เราเข้าห้องเรียนไม่ได้นะครับ เข้าห้องเรียนไม่ได้แล้วทำไง เราก็ต้องบอกเพื่อนนะครับ บอกเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะมาบอกอาจารย์อีกทีนึง หรือเพื่อนก็จะพิมพ์ในแชทของในห้องประชุมอีกทีนึงอย่างเงี้ยครับ นะ ก็จะทำให้เรายุ่งยากนะครับ ตัดปัญหาไปเลยใช้ Account ของมหาวิทยาลัยนะครับ จะได้ ไม่มีปัญหานะครับนะ ทีนี้เนี่ยภาพรวมทั้งหมดก็จะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสมมติเราใช้งานเสร็จแล้วเราจะออกจากโปรแกรม ก็จะออกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะถือว่าเสร็จสิ้นการใช้งาน ทีนี้นะครับ สมมุติถ้าเราไม่มีรหัสแล้วเพื่อนแชร์มาให้มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองแชร์รหัสมา ให้นะครับ แล้วเราไม่ต้องใส่รหัส meeting code เลย เราสามารถกดที่ลิงก์แล้วมันจะเข้าไปได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่ง Messenger มาหาตัวเองนะครับ ก็คือ Messenger ของอาจารย์เองนะ เพื่อให้เราเห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ถ้าเราส่งหาตัวเองมันอาจจะไม่เด้งนะครับนี่ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนหรืออาจารย์ส่งมาในกลุ่มเรา ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นข้อความลักษณะแบบนี้ครับนะ เงี้ยเขาแชร์มาให้ เราก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเด้งเลยนะครับ เด้งมาว่าอ่าตอนนี้นะห้องประชุมอะไร in call กับ ศิลปกรปิยปัญญาพงศ์นะครับ ก็คือห้องอาจารย์นะครับ ห้องอาจารย์ที่อาจารย์สร้างไว้อ่าเราจะ join meeting เข้าไปเลย หรือว่าจะกด present ก็แล้วแต่นะครับอ่า แล้วก็ เขาก็จะแสดงให้เห็นว่าตอนเนี้ย เราจอยหรือว่าเข้าห้องประชุมด้วย Account อะไรนะครับ ตรงนี้ นะ ตรงนี้ก็จะเป็น Account นักศึกษาที่อาจารย์ยืมมานะครับ ก็จะเป็น Account ที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ย้ำอีกรอบต้องเป็น at mutacts dot com เท่านั้น แล้วสวิตช์ไปไป Account อื่นได้ไหมอ่ะลองดูนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บ ก็จะมี Account ที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับนะปัญหาที่พบมาประมาณ สอง ปีนะครับ คือเข้า Classroom ไม่ได้เข้าแอปพลิเคชันต่างๆของ Google ไม่ได้นะครับ เนื่องจากไม่ได้ใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ก็ต้องมานั่งสลับแบบนี้นะครับนะกดสวิตช์แล้วก็สลับเอาสมมติผมสลับเป็น Account อาจารย์เองนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า joining as ศิลปกรปิยปัญญาพงศ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ at mutacts dot com นะครับ เราก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ได้ ที่ต้องย้ำบ่อยเพราะอะไรครับ เพราะหลายคนมากเลยที่พบปัญหาว่าเข้าห้องไม่ได้นะครับ สลับ Account ไม่เป็นนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จอยเข้าไปเลยครับ อ่าก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ เราก็จะเป็นพบห้องอาจารย์ศิลปากรเหมือนเดิมห้องเมื่อกี้เลยที่เราเพิ่งเข้ามานะครับนะ ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมหมด แชร์ให้เพื่อนได้เหมือนเดิมหมด แล้วก็ Present Your Screen ของเราได้เหมือนเดิมหมดนะครับนะสรุปก็คือเราสามารถเข้าโดยการใช้รหัสเข้าก็ได้ใช้รหัสเข้าก็ได้นะครับนะหรือ หรือจะใช้เป็นลิงก์ที่อาจารย์ส่งมาให้ก็ได้นะครับนะใครสะดวกหรือได้แบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปเลยนะครับนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์เนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ยจะส่งลิงก์ให้ภายในกลุ่ม ไลน์ หรือว่ากลุ่มกลุ่ม Facebook นะครับนะทั้งหมดก็จะเสร็จสิ้นในการใช้ Google Meet ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ยังไงก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ติดปัญหาอะไรก็ติดต่อมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับได้นะครับ ผ่าน ไลน์ หรือ Facebook นะครับ ได้ตลอดนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยนะครับ สวัสดีครับ